โอเคครับสวัสดีครับ ผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ เฮ้ย อะไรวะ เอส น้องคิม เฮ้ย เจอแคนดังว่ะ ต้องตึงๆหน่อยแหละ เอาเฮ้ย ตอนแรกนะครับก็ ทุกคน แต่ว่าต้องรีบๆเก็บของนะครับเผื่อมีคนลงมาตามติดเรา โอ้โหขอแต่เถอะ โอ้ เก็บของไปนะครับ วันนี้ผมจะพาแคมป์นะครับ เออ ขอแต่ภาพไปแล้วกัน
Stay low, low, low key, now don't cause no commotion. That's just for promotion.
นี่นะครับเราก็วิ่งอ้อมลงสีนะครับ เราไม่อยากตายตีแรก
She do is post them. She like me cause I'm open and I ain't off the potion. But I might be crispy like a white tee, meditated like Tai Chi, keep a check like Nike. Can't find a nigga that's like me.
ก่อนท่านผู้ชมจะลงทุกคนต้องเช็คให้ดีๆนะครับ
Fuck with me cause I'm icy. So lonely, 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 lonely.
นี่นะคลาสเราก็วิ่งฟาร์มของกันนะครับ ต้องดูคนถ้ามีคนต้องวิ่งออกห่างๆกันเลยนะครับเดี๋ยวลบ
Swerving through lanes, I be drifting away. And I can't complain, swear that I be okay. We are not the same, no, I'm never gonna change. I'm leaning on the fixture, and I've been off the liquor. Sipping on that Remy with that Henny with a mixture. They follow me like scripture, and I
แคนดังกูตายยังวะเฮ้ยทำไมชื่อไม่ขึ้นเลย อย่าเพิ่งตายเด้อท่าข่อยก่อนเฮ้ย พี วี แซด วะ
No, it's nothing at all. I've just been so lonely, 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 lonely. I've been so damn lonely. These niggas acting phony, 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 phony. Acting so damn phony. Just get out my way. Swerving through lanes, I be drifting away. And I can't complain, swear that I be okay. We are not the same.
นี่นะครับเราก็จะไปดีดไปที่หอดูดาวนะครับ ดูดาว ดีดไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวบอกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะวิ่งไปซื้อเหรียญนะครับ ไม่ใช่ดิ ซื้อไอวอลครับซื้อไอวอล ซื้อไอวอลนะครับ โอ้โห ทุกคนไอวอลไม่มี ขอระเบิดก่อนละกัน โอ้ เฮ้ย คนคนคน โอ้โหยังไม่ยิงยังไม่ยิงนะ ขอสั่งดูแป๊บ นี่ไง มันวิ่งออกมาแล้ว เจ็บหนักครับ เจ็บหนัก เยันระเบิดระเบิดระเบิดขึ้นมา บูม บูม ไม่แตกนะครับ ไม่แตก ตอนนี้เราก็ เปิดลิงก์ไปชาร์จไม่เห็นคนนะครับ เปิดไปเลย โอ้มันอยู่ไหนวะ วิ่งไปวิ่งไปเออระเบิดโอ้กูโง่เกินเนาะ จริงๆกูโง่ไอ้เหี้ยกูโง่เกินไอ้เหี้ยเอ้ย ผมก็ วงก็แรงนะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมจะวิ่งไปผมผมคงไม่ทันเออมาฆ่าครัวด่ามึงหนีเมื่อกี้ยิงกูพูด เออผมก็ทานวงนั้นนะครับเออเหลือแต่มันเออถ้ามันดีดตามมานะมึงไหนกูมีกับระเบิดไหมไม่มี รออยู่นี่เลยครับนี่ นั่งรอเลย ก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิวูบวูบเฮ้ยมันมาแล้วมันมาจริงว่ะเฮ้ย มันยังไม่เห็นเรานะครับหรือมันเห็นแล้ว เมื่อกี้มันชักปืนอยู่นะเออ จังหวะนี้ ยังไง โอ้มันลงมาบ้านแล้วมันลงมาบ้านแล้วเฮ้ย ถ้ามันวิ่งมาทางเราเสร็จเสร็จเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โหมันตั้งไอ้บอลก่อน ตั้งไอ้บอลเหมือนกันว่ะ ชาร์จชาร์จแม่ง ตั้งไอ้บอลดักหน้ามึงมาดิ โอ้โหแตกเป็นที่เรียบร้อยกูก็เกือบแตกเหี้ย โอ้โหมันไม่มียาทุกคน ผมว่าอยู่ทำไมมันตายง่ายจัง โอ้ เฮ้ยเคียนเอส เคียนเคียนพี่อันนั้น ฆ่าอีกแล้วอ่ะทุกคน ตีตึงนะเนี่ย ดูจากทรงพระรัตนตรัยเก้ายอดของผมแล้วผมน่าจะ ตายตี <laughs> เดี๋ยวก็ตายเลยโอ้ จบแล้ว
I never love again, no. I'm sick of the games, I'm sick of the lies. Don't tell me sorry, I had enough. You wasn't in love, that shit for the birds. I gave you my trust and you fucked it up. I don't wanna love again, no. I'm cutting you off, try to tell me I ain't good enough. When you was the one I was giving up. I don't wanna love. I'm sick of the games, I'm sick of the lies. Don't tell me you sorry, I had enough. You wasn't in love, that shit for the birds. I gave you my trust and you fucked it up. I don't wanna love again, no. I'm cutting you off, try to tell me I ain't good enough. When you was the one I was giving up. I don't wanna love again, no. Now I never love again. Drunk in love, time for me to get sober, no second chance.
นะครับผมก็ แอบครับเออผมไม่อยากแรงลบไง เหลืออยู่ตั้งสิบเก้าคนลบแน่ๆเลย
You ain't understand me. Said I was too much to handle. Why you throwing shots at me? Don't run out of ammo, 'cause Coming back like a shadow. You said you was there for me, and you lit up like a candle. Life is a beach, so I'm wearing sandals. Ain't getting
ผมขอตัววิ่งไปบ้านนั้นก่อนละกัน เฮ้ย เห็นมันแล้ว สับยิง สับยิง ดาวหนึ่ง ไม่ดาวเฮ้ย ขอหลบก่อนละกัน
No, I put my trust in them hoes. Now I never trust again, no. I never trust again. Don't play no games with me. I'm not a controller, you won't take control of me. I had to settle, letting you do like whatever, that shit getting old to me. Caught up believing the dream that you sold to me. Lie after lie.
นี่นะครับ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าได้ยินเสียงอะไร คือผมนึกว่าเสียงไอ้ตัวข้างหน้าไง ผมไม่ได้ดูหลังอะไรเลย
On the side, that shit ain't what's up for me. Said you was gon' slide for me. Don't tell me you love me if you ain't gon' me. Now we cutting ties, I can tell you. But I let it be now.
<laughs> โอ้โห รอดมาได้ยังไงนะ รอดมา โอ้โห ไอ้เฮียนี่ โอ้ อย่างเท่เลยเมื่อกี้เนี่ย
I'm never cuffing them, no. I put my trust in them hoes. I never trust again, no. I never trust again. I let it fly, now it's out of my reach, yeah. But I never love again, no. I'm never cuffing them, no. I put my trust in them hoes. Now I never trust again, no. I never trust again. I'm sick of the games, I'm sick of the lies. Don't tell me I'm sorry, I had enough. You wasn't in love, that shit for the birds. I gave you my trust and you fucked it up. I don't wanna love again, no. I'm cutting you off. Try to tell me I ain't good enough. When you was the one I was giving up. I don't wanna love again, no.
เฮ้ยทุกคนมีคนมีคนมีคนเฮ้ย โอ้โอ้โอ้เกือบตาย เออช็อตนี้ผมโง่เอง ผมกระโดดเข้าไปชาร์จเขาอย่างโง่เลย โอ้นี่ไง ดีตึงเฮ้ย แคนพี่ ICMac เอ้ย แคนพี่ ICMac ว่ะ สวย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เลย ผมดูพี่เขาอยู่ประจำ โอ้ โอ้ชนะ สวย
As we're riding through the night, yeah. What a beautiful sight, yeah, yeah, yeah. The city lights, yeah, got me feeling high, yeah, yeah, yeah. We made it here, faced our fears, we made it here.